สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างยุ่นบางด้วนอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถวีโก้นะครับ ก่อนแชมป์ รุ่นสมาร์ทนะครับ หน้าสมาร์ท วีโก้สี่ประตูนะครับ แปลงหน้าเป็นหน้าวีโก้แชมป์นะครับ หน้าวีโก้แชมป์ คันนี้เปลี่ยนแก้มข้างฝากระโปรงด้วยนะครับ เป็นงาน คาร์บอนนะครับ ฝาหน้าเป็น งานของมอนซ่านะครับ เบิกใหม่นะครับ ใช้แก้มฝาชุดคาร์บอน เป็นหน้าวีโก้แชมป์นะครับ ตัวสูง เปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนกระจังหน้ากันชนนะครับ ชุดยืดขายืดครบนะครับผม แบบนี้เลยสวยๆ เปลี่ยนรถรุ่นเก่าให้เป็นรุ่นใหม่ได้ครับ ในงบประหยัดครับ ต่อภาษี ต่อทะเบียนโอนได้ปกติครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่าถ้าใครอยากแปลงหน้าวีโก้ตัวเก่านะครับ รุ่นก่อนแชมป์ตัวสมาร์ทให้เป็นวีโก้ หรือว่าเป็นเป็นวีโก้แชมป์เป็นฟอร์จูนนะครับ กันชนตัดต่อชายล่างซิ่งอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ งานเนียนๆเข้ารูปนะครับ ดูงานนะครับ อ่านี่เลยนะครับ สวยมาก เป็นงานคาร์บอน สีดำหล่อๆ ขอบคุณลูกค้าจากลาดกระบังนะครับ และก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สนใจติดต่องานนะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook ยุ่นบางด้วนนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด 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 สี่ ห้า สอง สี่ สาม สาม นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ